สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักปักษ์หลังของเดือนกุมภาพันธ์ปี 67 นะคะ ก็เดินทางมาถึงคิวของชาวสิงห์กันแล้วนะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทย เดี๋ยวแจ้งนิดนึงว่า ดวงวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบัน เช่นมีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ดูต่อได้เลย แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย ก็ให้ดูเป็นดวงรายเดือนนะคะ เพราะว่าในดวงรายเดือนอ่ะเมย์จะทำนายแบบแยกสถานะเลยนะคะ มีคู่โสดแล้วก็รอรักเก่านะคะ รอชมดวงรายเดือนนะ หรือว่าถ้าใครอยากดูของเดือนกุมภาพันธ์ก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะทำนายแล้วเนาะ ต้องขออภัยอีกเรื่องหนึ่งนะคะว่ามาเลทนะคะ ประมาณ 2-3 วันเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ภารกิจเยอะนะคะ กองแรกจะเป็นตัวตนของชาวสิงห์นะคะ กองที่2ตัวตนของคนรักของชาวสิงห์ ตรงกลางเป็นบทสรุปค่ะ ท้ายสำรับ 10 ดาบนะคะ ขึ้นมาแบบกลับหัวด้วย ก็ปัญหาคาใจบางอย่าง อะไรที่ทำให้อึดอัดเนี่ย มันบางทีก็อาจจะต้องอดทนต่ออีกสักนิดนึงค่ะ ในช่วง 2 สัปดาห์นี้นะคะ หรือว่าปักษ์หลัง เพราะว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่สามารถแก้ไขได้เนาะ คุณอาจจะต้องการการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นให้สบายใจให้เคลียร์ทุกอย่าง แต่ว่ามันก็อาจจะต้องใช้เวลานะคะ แต่เมย์บอกไว้ก่อนเลยว่าตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักโดยตรงนะ มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะ ที่มันส่งผลกระทบต่อชีวิตคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะไพ่คุณ มาใบแรกเป็น The World กลับหัวนะคะ มี The Emperor นะคะ มีไพ่ ราชินีถือคทากลับหัว แล้วก็มี 3 ดาบ เนี่ยค่ะ The World ขึ้นมากลับหัว ในเชิงความรักแล้วเนี่ย ถึงแม้คุณอาจจะมีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเก่าหรือว่าปัญหาปัจจุบันเนี่ย แต่ว่าเมย์มองว่าความสัมพันธ์เนี่ยยังไปต่อนะคะ โดยเฉพาะในมุมมองของคุณเนี่ย คุณพร้อมที่จะสู้ แล้วก็วัฏจักรของความรักครั้งนี้มันยังไม่จบลงนะคะ คุณยังสู้ต่อแน่นอนนะคะ คุณไม่หวั่นต่ออุปสรรค หรือว่า สภาวะที่อึดอัดอะไรต่างๆ ที่เข้ามาที่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์นะคะ มีไพ่ The Emperor ด้วย มีมองว่าตัวคุณสิงห์เองเนี่ยพยายามที่จะทำให้ตัวเองมีความมั่นคงที่สุดในช่วงนี้ คุณนึกถึงสิ่งสำคัญนะคะ คุณเข้าใจดีว่าชีวิตมันต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนาะ เรื่องของความเป็นอยู่ แล้วก็เรื่องของจิตใจ เรื่องของครอบครัวต่างๆ คุณพยายามที่จะทำให้มัน balance ที่สุด แล้วเมย์มองว่าคุณทำได้ดีด้วยในช่วงนี้นะคะ อย่างน้อยคุณก็มีความมั่นใจแล้วก็คิดบวกนะคะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องระวังก็คือ passion ที่มีมากเกินไปค่ะ ต้องควบคุม เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็อาจจะใจร้อน อยากให้มันได้การประสบความสำเร็จในแบบที่เราต้องการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเชิงความรักหรือว่าเรื่องอื่นๆ ต้องพยายามมีความอดทนใช้สตินะคะ แล้วก็อย่าใจร้อน พลังงาน3ดาบตรงนี้ค่ะ ก็ขึ้นมาตอกย้ำไพ่10ดาบที่ขึ้นกลับหัวนะว่า ไอ้ปัญหาอุปสรรคเนี่ยบางอย่างเรื่องไม่สบายใจอะไรเนี่ยบางทีมันก็ยังแก้ได้ไม่หมดนะคะ ก็อยากให้คุณน่ะมีสตินะคะใช้สติเยอะๆในการที่จะใช้ชีวิต ไม่ว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับรักโดยตรงหรือไม่ก็ตามนะคะ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะอย่างน้อยในช่วงของปักษ์หลังเนี่ยมันก็แน่นอนอ่ะมันยังแก้ไม่ได้ 100% นะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับชาวสิงห์ด้วย แล้วก็อยากให้คุณเนี่ยทำใจให้สบายนะคะ แล้วก็พยายามมีสติให้มากที่สุดนะคะ อยากจะเตือนอีกเรื่องนึงคืออย่าตัดสินใจอะไรโดยที่เราหงุดหงิดใจเด็ดขาดนะหรือว่าอยู่ในสภาวะที่ไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งคนรักบ้าง มี3คทานะคะ มี9ถ้วยนะคะ มีแฮงแมนกลับหัว แล้วก็มี6คทาที่กลับหัวไพ่เขาค่อนข้างจะดีนะ ในเชิงความรักอะเมย์ก็มองว่าเขาชัดเจนนะคะ เพราะว่า3คทามันขึ้นแล้วก็แปลว่า จริงอยู่ช่วงนี้ลักษณะอะไรต่างๆ ความสัมพันธ์สภาพแวดล้อมต่างๆ มันอาจจะไม่ได้ลงตัวมากนัก หรือว่าคุณ2คนอาจจะมีปัญหาร่วมกันอยู่นะคะ ยิ่งถ้าใครที่อยู่กันนานแล้วหรือแต่งงานกันแล้วเมย์มองว่าอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเขาเองเนี่ยก็มีคุณอยู่ในอนาคตนะคะ แล้วเขาก็รอคอยช่วงเวลาที่มันจะดีขึ้นนะคะ ตรงนี้เมย์มองว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีทิศทางที่มันแน่ชัดแล้วไพ่9ถ้วยนะคะ เขาเองก็ไม่ได้มี ความรู้สึกที่อึดอัดหรือว่าทุกข์ใจนะในช่วงนี้เขาก็มีความสุขนะคะกับความรักที่คุณมอบให้นะคะ มองว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันเองตรงๆ แต่อาจจะเป็นปัญหาด้านอื่นๆนะคะ ที่ควบคุมไม่ได้ที่เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ไม่ลงตัวนั่นเองนะคะ เพราะว่าแฟนเนี่ยได้9ถ้วยแปลว่าเขามีความสุขนะ ไพ่แฮงแมนกลับหัวด้วยค่ะ ก็คือในเชิงความรักเมย์มองว่าสิ่งที่เขาต้องการจากคุณเนี่ยเขาได้แล้วนะคะ แต่ว่าอุปสรรคเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งอื่นๆมากกว่านะคะ ที่ตัวคุณสิงห์เองต้องการจะจัดการก่อนถึงจะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดีที่สุดได้นะ ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็มี6คทากลับหัว อย่างไรก็ตามแฟนในช่วงนี้เรื่องของการงานเรื่องส่วนตัวเขาเนี่ยก็อาจจะมีติดขัดบ้างหรือว่าอาจจะมีการวางแผนการเดินทางอะไรเงี้ยแต่ต้องเลื่อนนะคะ หรือว่ามีการดีเลย์นะ คือในเชิงของส่วนตัวเมย์มองว่าเขาเองก็มีอะไรที่เขาต้องจัดการเหมือนกันนะคะ มันไม่ได้ราบรื่นแบบ 100% นะ แต่ในเชิงความรักเมย์มองว่ามันไปได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาทะเลาะกันโดยตรงเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคะ เดทยังกลับหัวค่ะ ก็ไม่ต่างจาก10ดาบที่กลับหัวก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ ต้องอาศัยเวลานะคะ การแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆไพ่เมเชียนกลับหัวช่วงนี้อาจจะต้องอาศัยความสามารถของตัวเองล้วนๆ เพราะว่าโชคยังไม่ช่วยนะคะ แต่ว่าโชคจะช่วยคุณในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ มีไพ่4เหรียญด้วยความสัมพันธ์ยังดีอยู่ค่ะ ต่างคนต่างยังให้คุณค่าในตัวของกันและกันนะ เนี่ยพออ่านมาถึงตรงเนี้ยเมย์ก็มองว่าปัญหาไม่น่าจะเกิดจากความรักหรือว่าเกี่ยวกับความรักโดยตรงนะคะ แต่เป็นปัญหาด้านอื่นเนาะ2คทานะคะ อนาคตของคุณ2คนเนี่ยมั่นคงร่วมกันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะเรื่องความสัมพันธ์ ก็ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับปัญหาด้านไหนในช่วงนี้ก็ขอให้คุณผ่านไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่โรเคิลกันต่อเลยค่ะ สำหรับท่านไหนที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวหรือว่าสนใจหินมงคลนะคะส่งเสริมความรักนะคะการงานการเงินก็สามารถแอดไลน์ของเมเม่ได้เลยที่ขึ้นได้ข้างล่างนะคะ Flirt ค่ะ Calling in your soulmate แล้วก็ New Love นะคะ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะอยากให้ชีวิตดีขึ้นพ้นจากพลังงานด้านลบหรืออุปสรรคเนี่ยก็หมั่นส่งพลังงานด้านบวกถึงกันเยอะๆนะคะคิดบวกต่อกันนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันสดใสนะคะแล้วก็มีความสุขได้เร็วขึ้นคุณสองคนถ้าเกิดเคยมีปัญหาอะไรกันในอดีตเนี่ยเคลียร์ได้แน่นอนแล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ New Love ขึ้นก็คือการ renew ความสัมพันธ์ส่วนใครที่เพิ่งจะรู้จักกันเพิ่งจะเป็นคนคุยเนี่ยไพ่ Flirt ขึ้นไพ่ New Love ขึ้นแปลว่าไปกันต่อได้ในระยะยาวนะคะสามารถสานต่อกันได้เลยนะก็ ชีวิตของคนคุยของเราบางทีมันก็อาจจะมีอะไรที่ติดขัดหรือว่าตัวเราเองแหละที่ติดขัดแล้วก็ไม่สามารถเต็มที่กับเขาได้นะคะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันไปกันได้ยังไงช่วงนี้พยายามประคับประคองไปก่อนเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็ไปโฟกัสอยู่ที่สิ่งที่เราต้องจัดการตอนนี้ก่อนละกันนะคะความสัมพันธ์มันยังโอเคอยู่เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำนะคะ เป็น Angel Answer นะคะ โอ้ไพ่ดีนะ มี Definitely Yes นะคะ Ask for help from others แล้วก็ Peaceful Restoration ก็ พลังงานบวกขึ้นมาการันตีให้แล้วสบายใจได้นะคะทุกอย่างแก้ไขได้เนาะไอ้10ดาบ3ดาบอะไรของคุณเนี่ยที่ขึ้นมา Peaceful Restoration มันแปลว่าการแก้ไขปัญหาได้หาทางออกได้นะคะการประนีประนอมกันได้ Ask for help from others มีอะไรหนักใจขอตัวช่วยได้เลยนะคะจักรวาลส่งผู้ช่วยมาให้นะคะก็ถ้าคุณ ทำเองไม่ได้หรือว่าอยากได้รับคำปรึกษาอะไรเนี่ยคุณก็สามารถจะพูดคุยกับคนรอบข้างได้เลยที่คุณไว้ใจ Definitely yes ก็หมายถึงการสมหวังนะคะคำตอบที่ใช่นะก็อยากให้ยึดตรงนี้เอาไว้จะได้เป็นกำลังใจในการแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะรับพลังงานบวกได้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะปิดท้ายกันที่ Love Message นะคะ ได้มาแล้วนะคะ Imagine all unwanted thoughts dissolving into light, creating room for new opportunities and possibility for your life. เขาบอกว่าให้คุณลองจินตนาการว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณต้องเจอตอนนี้มันจบสิ้นไปแล้วนะคะทำให้คุณเนี่ยได้เปิดโอกาสได้รับพลังงานบวกได้เร็วแล้วก็มากขึ้นนะคะตรงนี้ลองดูนะว่า ถ้าเราไม่ได้ไปจมนะคะไปจมปักหรือว่าติดกับอยู่กับปัญหาที่มันอยู่ในปัจจุบันของเราตรงเนี้ยนะใจเราสบายแล้วเนี่ยเราจะสามารถหาทางแก้ปัญหาต่างๆได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งดีๆก็จะเข้ามาง่ายขึ้นอันนี้ก็คือจักรวาลต้องการจะสื่อสารนะคะว่าให้คิดบวกอย่าคิดลบค่ะทุกอย่างมันแก้ไขได้นะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวสิงห์แล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมถ้าอยากดูดวงส่วนตัวหรือว่า สนใจหินมงคลก็แอดไลน์ได้เลยนะคะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง 3 ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา 490 เท่ากันค่ะ